อาเซียนถึงกับอึ้งเลยครับคุณผู้ชมเมื่อรู้ 14 รายชื่อตัวจริงของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยเรียกได้ว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยมี FC ทั่วอาเซียนและทั่วโลกจริงๆ ในชุดนี้ 14 รายชื่อตัวจริง ในชุดลุยศึกเนชั่นลีกปี 2024 เพื่อนบ้านในอาเซียนบางประเทศเนี่ยก็ชื่นชมสาวไทยกันเป็นอย่างมาก แต่ในบางประเทศเนี่ยก็ออกมาตำหนิตีเตียน
ว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นขาดแคลนใครไปหรือเปล่า
แต่บางประเทศก็เข้าใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในวันที่ 6 พฤษภาคม ปี 2567 สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเข้าร่วมรายการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปี 2024 ในสัปดาห์ที่ 1 ณ เมืองริโอเนจาเนโร ประเทศบราซิลจำนวน 14 คน โดยมีรายชื่อดังต่อไปนี้ 1. วิภาวีสีทอง 2. ปิยนุชแป้นน้อย 3. พรพันธ์เกิดปาด 4. ดนพรสิงห์โพทัดดาวนึกแจ้งศศิประพรจันทวิสูตร 7. หัตยาบำรุงสุข 8. ณัฐธิชาใจแสน 9. พิมพิชยาโกกรำ 10. ชัชชุออนโมกศรี 11. สุภตาไพโรจน์ 12. ธนชาสุขสด 13. วิมลรัตน์ธนพันธ์ 14. จรัสพรบรรดาศักดิ์โดยทีมชาติไทยจะออกเดินทางไปยังประเทศบราซิลในวันที่ 12 พฤษภาคม โดยสายการบินเอมิเรตเที่ยวบินที่ EK 385 ในเวลา 01:15 น.โดยท่าอากาศยานนานาชาติดูไบเวลา 04:45 น.ตามเวลาท้องถิ่น จากนั้นจะต่อด้วยเครื่องสายการบินเอมิเรตเที่ยวบินที่ EK 247 ในเวลา 8:05 น.สู่เมืองเรดิโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล โดยจะเดินทางถึงในวันที่ 12 พฤษภาคม ในเวลาบ่าย 3:55 น.ตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งเวลาที่ประเทศบราซิลจะช้ากว่าประเทศไทย 10 ชั่วโมง โดยสัปดาห์ที่ 1 เมืองเรดิโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล วันพฤหัสที่ 16 พฤษภาคม ในเวลา 3:30 ทีมสหรัฐอเมริกาพบประเทศไทย วันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคม 67 ในเวลาเที่ยงคืนเซอร์เบียพบประเทศไทย ในวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม ในเวลา 7 โมงเช้า ไทยพบแคนาดา ในวันจันทร์ที่ 20 พฤษภาคม 67 ในคืนของวันอาทิตย์ ในเวลา 3:30 ประเทศไทยพบเกาหลีใต้ แน่นอนว่าข้อมูลเหล่านี้ก็กระจายไปทั่วโลก มีทั้ง FC ภายในประเทศไทย FC ต่างชาติ ก็ได้ออกมาแสดงความคิดรวมไปถึงทัศนคติ
ในสัปดาห์ที่1เนี่ยเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบที่สุดถึงจะไม่มีอัจฉราพรคงยศ
บางคนก็บอกว่าตื่นเต้นมากๆเลย ไม่ว่าผลจะเป็นยังไง ฉันจะขอเชียร์ประเทศไทยแน่นอนจะรอติดตามเชียร์จะคอยติดตามชม แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมถามความคิดของแอดมิน ถึงจะไม่มีน้องเพียวอัชราพรคงยศแต่แอดมินก็เชื่อว่าคนอื่นภายในทีมที่เล่นในตำแหน่งหัวเสาอย่างชัชชุออนโมกศรีศศิประพรจันทวิสูตรและวิภาวีสีทอง3ตำแหน่งนี้จะสามารถทำตำแหน่งได้ดี และสามารถทดแทนตำแหน่งหัวเสาของอัชราพรได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนในกัปตันครั้งนี้ทัดดาวก็ได้รับตำแหน่งการเป็นกัปตันทีมของทีมชาติไทย การเล่นตำแหน่งหน้าเสาของทัดดาวและหัตถยาบำรุงสุขเราก็รู้กันอยู่แล้วครับคุณผู้ชมว่าสามารถทำหน้าที่ได้ดีแค่ไหน ทั้งนี้ยังมีวิมลรัตน์ธนพันธ์และจรัสพรบรรดาศักดิ์เข้ามาช่วยอีก แอดมินเชื่อว่านอกจากการเล่นบอลเร็วแล้ว การบล็อกการเซฟลูก การบล็อกหน้าเสา ก็ไม่น้อยหน้าไปกว่าต่างชาติอย่างแน่นอน ถึงทีมไทยเราจะขาดแคลนความสูงไปบ้าง แต่ในความเร็ว speed ทีมชาติไทยก็สามารถทำได้ดีมาโดยตลอด ส่วนในตำแหน่งเซตเตอร์อย่างพรพันธ์เกิดปาดและน้องยูฟ่าดนพรสิงห์โพ แอดมินคิดว่าก็เซตลูกได้ดีแทบจะไม่ต่างอะไรจากพรพันธ์เกิดปราดเลยด้วยซ้ำแต่สิ่งที่น้องยูฟ่าขาดไปและยังมีน้อยกว่าพรพันธ์คือเรื่องของประสบการณ์นอกจากนี้ตำแหน่งเซตเตอร์เนี่ยยังมีอีกหนึ่งคนนั่นคือนุกนิกเทนิชาก็จะเข้ามาเสริมทัพทำให้ทีมนั้นเกิดความ balance และยูฟ่านั้นเกิดอาการเมื่อยล้ามากเกินไปแต่แอดมินเชื่อว่าหลายๆคนคงคาดเดาก็ได้ใช่ไหมครับว่าที่เราได้เจอกับสหรัฐอเมริกาคงจะใช้ชมพูพรพันธ์เกิดปราดอย่างแน่นอนในการเข้ามาเซตลูกในวันที่ 18 ที่เราเจอกับเซอร์เบียและเจอกับแคนาดาแอดมินก็เชื่อว่าโค้ชยะก็ยังใช้ตำแหน่งตัวเซตคือชมพู่อยู่ดีแต่ในช่วงวันจันทร์ที่ 20 ไทยพบเกาหลีใต้ในส่วนตัวแอดมินคิดว่าโค้ชน่าจะมีการใช้ตำแหน่งเซตเตอร์อย่างเทนิชาใจแสนอย่างแน่นอนอะไรที่ทีมไทยเรายังขาดไป
หลายคนก็จะบอกว่าส่วนสูงใช่ไหมล่ะ
นักกีฬาไม่ครบหัวเสาไม่แน่นลงไปถึงการคล่องตัว
กลัวว่าไฟจะติดช้าในช่วงเซตแรกๆเราอาจจะเสียเซตให้กับสหรัฐอเมริกาก็ได้หรือแล้วก็จะมาหมดแรงในเซตที่3ในเซตที่4
ซึ่งหลายคนก็จะวิเคราะห์ไปแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ในส่วนตัวแอดมินคิดว่าโค้ชจะมีวิธีการปรับปรุงวิธีการเล่นให้ดีมากขึ้นและมีวิธีการวางแผนให้รอบคอบมากขึ้นสังเกตจากอะไรครับคุณผู้ชมถ้าเรามองดีๆแล้วการวางตำแหน่งผู้เล่นอย่างการใช้ตำแหน่ง BM เข้ามาร่วมสมทบภายในทีมถึง4คนจรัสพรวิมลรัตน์หัตถยาทัดดาวและตำแหน่งเซตเตอร์ถึง3คนพรพันธ์ดนพรณัฐนิชาแต่ตำแหน่งที่ยังคงเหมือนเดิมนั่นคือตำแหน่งการตีหัวเสาอย่างเจชูอ่อนวิภาวี
และถามว่าโค้ชทำไมใช้ตำแหน่งการตีหัวเสาแค่2คน
เราต้องอย่าลืมไปนะครับว่าในตำแหน่งการเล่นบีหลังเราก็มีอีกหลายคนครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นธนชาและพิมพิชยาก๊กรัมเพราะฉะนั้นแอดมินมองว่าส่วนผสมที่ทางทีมงานรวมไปถึงสตาฟโค้ชจัดออกมาได้ยังไม่สมบูรณ์แบบเพราะยังขาดผู้เล่นที่สำคัญที่สุดภายในทีมไปอีกหนึ่งคนนั่นคืออัชราพรคงยศแต่ในช่วงสัปดาห์ที่2ทีมไทยจะแข็งแกร่งและสมบูรณ์แบบมากขึ้นเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมไหนๆก็ผมก็พูดมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยววันนี้แอดมินจะพาคุณผู้ชมไปรับชมคอมเมนต์รวมไปถึงทัศนคติของชาวอาเซียนกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะเปิดประเด็นคอมเมนต์แรกขึ้นมาคือประเทศอินโดนีเซียได้ประกาศชื่นชมทีมไทยว่าสวัสดีฉันมาจากอินโดนีเซียฉันเป็น FC ของประเทศไทยติดตามวอลเลย์บอลไทยมาโดยตลอดก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับพวกคุณด้วยที่ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันในรอบ final รอบสุดท้ายในสัปดาห์ที่ 3 ทีมชาติไทย 14 รายชื่อล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มีความสามารถแข็งแกร่งต่างก็มีประสบการณ์และวิธีการเล่นที่เป็นของตนเองฉันเชื่อว่าในการกลับรวมทีมครั้งนี้ของทีมชาติไทยจะสามารถทำผลงานได้ดีและยอดเยี่ยมฉันจะรอให้กำลังใจพวกคุณเสมอจากอินโดนีเซียคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียอีกคนนึงได้มาพูดว่าฉันในตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นและกำลังรอวันที่ทีมชาติไทยนั้นจะได้พบกับสหรัฐอเมริกาเป็นคู่แรกไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรประเทศไทยจะพ่ายแพ้หรือชนะฉันจะรอเชียร์พวกคุณเสมอจากอินโดนีเซียคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียอีกคนนึงได้มาพูดว่าแต่ก็น่าเสียดายที่ทีมชาติไทยนั้นขาดหัวเสาที่มีความแข็งแกร่งอย่างอัชราพรคงยศไปหนึ่งคนแต่เกิดในสัปดาห์แรกไม่มีเธอจงรู้ไว้ผลงานอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คิดแต่ฉันก็เชื่อว่าสิ่งที่ประเทศไทยตั้งเป้าหมายตั้งการรอคอยไว้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยจะสามารถทำมันได้และอาจจะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นฉันขอให้พวกคุณสามารถเอาชนะเซอร์เบียแคนาดาและเกาหลีใต้ไปให้ได้ส่วนสหรัฐอเมริกานั้นฉันมองว่ายังเป็นงานยากสำหรับทีมไทยแต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้เสมอรักคุณทีมชาติไทยคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียอีกคนนึงได้มาพูดว่าว้าวประเทศไทย 14 รายชื่อของพวกคุณมันดีมากและสุดยอดมากๆฉันเริ่มจะตื่นเต้นพร้อมที่จะเป็นแรงเชียร์แรงผลักดันและเป็น support ในการเชียร์พวกคุณอยู่ขอบทีวีและน่าอิจฉาพวกคุณจริงๆทีมชาติไทยที่มีโอกาสได้ไปแข่งในรายการเนชั่นลีกแต่อินโดนีเซียของเราไม่อาจจะสามารถเอาชนะได้แม้แต่เวียดนามนี่เป็นสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดแต่ประเทศของเราจะพยายามพัฒนาตัวเองเพื่อเข้าใกล้คำว่า VNL ให้เหมือนกับประเทศของคุณให้ได้ ฉันไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้อินโดนีเซียของเราก็กำลังพัฒนาขึ้น เพื่อสักวันจะสามารถเอาชนะเวียดนามให้ได้ สู้ต่อไปอินโดนีเซีย และส่งกำลังใจให้ประเทศไทย เอาชนะในศึกเนชั่นลีกให้ได้จบจากคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย ต่อไปนี้เดี๋ยวเรามารับชมคอมเมนต์ของชาวสิงคโปร์กันบ้างนะครับคุณผู้ชมฮะคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมเป็นชาวสิงคโปร์คนหนึ่งได้มาพูดว่าไทยแลนด์ผลงานที่ผ่านมานั้นพวกคุณก็ทำได้ยอดเยี่ยม สกอร์ก็ถือว่าทำได้ดี ในศึกรายการชิงแชมป์โลกพวกคุณสามารถโชว์ผลงานได้ดี ทีมที่ไม่คิดว่าสามารถเอาชนะได้ ทีมไทยก็สามารถทำได้ อย่างการสามารถชนะทีมโปแลนด์ทั้งหมด14รายชื่อที่สมาคมวอลเลย์บอลของประเทศไทยประกาศมานั้น เป็นส่วนผสมที่ลงตัวและมีความดุเดือดและร้อนแรงไม่ต่างจากเจเนอเรชันก่อน จงผ่านมันไปให้ได้นะทีมชาติไทยรักพวกคุณคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์อีกคนหนึ่งได้มาพูดว่าเนชั่นลีกปีนี้ในการที่ทีมไทยนั้นจะคว้าตั๋วไปโอลิมปิกต้องพูดกันตามตรงว่ามันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับทีมชาติไทย แต่ถ้าพวกคุณตั้งเป้าหมายในการที่จะเก็บอันดับในการที่จะเก็บคะแนนให้มากขึ้นสูงขึ้นนี่เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ไม่ได้หมายความว่าทีมชาติไทยจะไม่สามารถไปโอลิมปิกได้หากพวกเขามีความพยายามความมุ่งมั่นและมี power ความกระหายในชัยชนะหากพวกคุณมีสิ่งเหล่านี้ครบภายในตัวจะเชื่อว่าหนทางสู่โอลิมปิกมันจะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับทีมชาติไทยอย่างแน่นอนคอมเมนต์ต่อมามาจากประเทศสิงคโปร์อีกคนหนึ่งได้มาพูดว่าน่าเสียดายที่อัชราพรคงยศในสัปดาห์แรกเธอไม่ได้ลงแข่งขัน แต่ก็ไม่เป็นไรในสัปดาห์ที่2ฉันเชื่อว่าทีมชาติไทยนั้นจะสามารถทำผลงานได้ดี และมีความไวที่มากขึ้น จงอย่าประมาทในวิธีการเล่นของตนเพราะทีมชาติไทยนั้นมี speed ค่อนข้างรวดเร็วแต่ขาดไปหนึ่งอย่างคือความแม่นยำในการตีลูกความเร็วนั้นถือว่าเป็นเรื่องดี แต่ถ้าเกิดใช้ความเร็วมากเกินไป speed มากเกินไป ผลที่ตามมานั้นคือความเลวร้าย ผลที่ตามมานั้นคือความอ่อนล้าในสัปดาห์ที่ 2 และในสัปดาห์ที่ 3 ที่พวกคุณนั้นแทบจะไม่เหลือแรงอยู่เลย จงแบ่งพลังงานให้เพียงพอ จนถึงในสัปดาห์สุดท้าย สู้ต่อไปฉันจะรอให้กำลังใจพวกคุณเสมอจากสิงคโปร์ครับคุณผู้ชมครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคอมเมนต์ของชาวสิงคโปร์ชาวอินโดนีเซียหนึ่งในเพื่อนบ้านอาเซียนของเรานั่นเองครับและคุณผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไร คุณผู้ชมก็สามารถมาแสดงความเห็นใต้คอมเมนต์ล่าสุดนี้ได้เลยนะครับกับผมและทีมงานจะเข้าไปอ่านกันอย่างแน่นอนและถ้าเกิดคุณผู้ชมดูแล้วชอบใจชอบใจคุณผู้ชมก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและเพื่อที่คุณผู้ชมนั้นจะไม่ได้พลาดข่าวสารด้านการกีฬาแบบนี้โอเคครับคุณผู้ชมแล้วกลับมาพบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.